อดเห็นงานละครพระเอกดังเตรียมกลับเข้าป่าอีกครั้งในรอบ ห้า ปี เบื่อเมืองกรุงพระเอกดังขอหนีเข้าป่า เป็นอีกหนึ่งพระเอกมากด้วยฝีมือของวงการบันเทิงไทยสำหรับติ๊กเจษฎาผลดี นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วยังพ่วงตำแหน่งผู้บริหารค่ายเพลง ไฟแรงดูแลศิลปินวง PROXIE ที่มีแฟนคลับติดตามทั่วทั้งประเทศ ล่าสุดติ๊กเจษฎาภรณ์ได้เผยว่าเตรียม comeback เข้าสู่ป่าในรอบ ห้า ปี ระหว่างที่ทำงานเข้าป่าหากมีใครติดต่องานมา ก็ต้องรอสัญญาณโทรศัพท์มีถึงจะตอบได้ นอกจากนี้ติ๊กยังเผยว่าเรื่องเข้าป่าภรรยาและลูกๆเข้าใจในอนาคตถามว่าอยากให้ลูกๆเข้าป่าตามรอยพ่อไหมนั้นต้องรอดูยินดีและไม่บังคับค่ะสำหรับติ๊กเจษฎาภรณ์พระเอกมากด้วยฝีมือของเมืองไทย และยังพ่วงอีกหนึ่งตำแหน่งผู้บริหารค่ายเพลงดังไฟแรงดูแลศิลปิน PROXIE แต่วันนี้ติ๊กเจษฎาภรณ์ก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปเดินป่าอีกครั้ง เพราะเป็นงานที่ตนเองชอบ เป็นการทำรายการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ธรรมชาติหรือสัตว์ป่า ล้วนแต่เป็นสารคดีที่เป็นประโยชน์ และมีผู้ที่ให้ความสนใจมากมายเลยค่ะ